สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามในช่องจิ๋วชาแนล
โปรที่หกนะคะ ครีมสามกระปุกเจลหนึ่งขวด เสื้อหนึ่งตัวนะคะ
มาดูป้าไลฟ์สดขายของ
สองพันห้าร้อยสามสิบบาทค่ะ โปรที่เจ็ดนะคะ โปรที่เจ็ดนะคะ เซรั่มสามขวดค่ะ เซรั่มสามขวด เจลล้างหน้าหนึ่งขวดนะคะ เสื้อหนึ่งตัวนะคะ อยู่ที่ราคา สองพันแปดร้อยสามสิบบาทค่ะ ทางเพจทาง YouTube นะคะ สามารถติดต่อได้นะคะ ทางเพจก็ติดต่อในเพจได้เลยนะคะ เพจลุงพลป้าแตน Family แล้วก็เพจ ที พี Skin Official นะคะ ทาง YouTube ก็ติดต่อได้ค่ะ ตามเบอร์ที่ปักหมุดไว้แล้วนะคะ โปรที่เจ็ดนะคะ เมื่อกี้อ่านโปรไหนไปแล้วเนี่ย โปรเจ็ดไปแล้ว โปรที่เจ็ดแล้วกันนะคะ เซรั่มสามขวด เจลล้างหน้าหนึ่งขวดนะคะ เสื้อหนึ่งตัวที่ราคา สองพันแปดร้อยสามสิบบาทนะคะ โปรที่แปดนะคะ โปรที่แปดนะคะ ครีมสองกระปุก เซรั่มหนึ่งขวด เจลหนึ่งขวดนะคะ เสื้อหนึ่งตัวค่ะ อยู่ที่ราคา สองพันหกร้อยสามสิบบาทนะคะ โปรที่แปด ครีมสองกระปุก เซรั่มหนึ่งขวด เจลหนึ่งขวด คือเจลล้างหน้านะคะ เจลล้างหน้าหนึ่งขวดนะคะ เสื้อหนึ่งตัวที่ราคา สองพันหกร้อยสามสิบบาทค่ะทุกคน โปรที่เก้านะคะ โปรที่เก้านะคะ ครีมหนึ่งกระปุกนะคะ เซรั่มสองขวด เจลล้างหน้าหนึ่งขวดนะคะ เสื้อหนึ่งตัวนะคะ อยู่ที่ราคา สองพันเจ็ดร้อยสามสิบบาทค่ะทุกคน เมื่อกี้โปรที่สี่ไม่ได้อ่านไปเพราะว่าเพิ่งมาเมื่อกี้ลุงจิมยื่นมาให้เมื่อกี้นะคะ โปรที่สี่นะคะ โปรที่สี่เซรั่มสองขวดนะคะ เสื้อหนึ่งตัวในราคา หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบบาทค่ะทุกคน สนใจโปรไหนก็ติดต่อมาได้ที่ แอท ที พี Skin Official นะคะ เบอร์โทรค่ะ ศูนย์เก้าสอง นะคะ ศูนย์เก้าสอง เจ็ดเก้าสี่ เจ็ดห้าสองหก ค่ะทุกคนนะคะ อีกเบอร์นะคะ ต้องหามาท่องนะลุง
ทีเชิ้ต
อีกเบอร์นะคะ ศูนย์เก้าแปด ห้าหกห้า ห้าสองหกหก
เชิ้ต
ค่ะ
เอส
เบอร์ที่สามนะคะ เบอร์ที่สาม
แล้วก็
ศูนย์หกสาม สองสี่สอง ห้าหกสี่สี่ ค่ะ
ตัวเออ
พักเบรกนะคะ ตอนนี้สามสิบนาทีแล้วพักเบรกนะคะ เมาส์ต่อนะคะ เมาส์ต่อ ก็จะอ่านโปรพิเศษนี่ที่สามโปรที่ว่า
เบิ้ง Google ดู
อันนี้ได้ ใครที่ยังไลน์แอดไม่ได้นะคะ
เออมีอะไร
อันนี้มาแปะอันนี้หน่อยรู้สึกว่ามันจะออกนี่ใครเขียนใส่เนี่ย
ไม่รู้
เอามาแปะ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
เอาเทปมาแปะหน่อย
อ่ะมา โทษเสียงสูง ค่ะ
อันนี้ได้
เอ่อ
เบอร์โทรค่ะ เบอร์โทรนะคะ ศูนย์ เก้า สองเจ็ด
อ่า
เก้า สี่เจ็ด
ค่ะ
ห้า สอง หก นะคะ อีกเบอร์หนึ่งนะคะ ศูนย์ เก้า แปด
เอ่อ
ห้าหกห้า
ส่งในไลน์หรือว่าโทรมาสั่ง
ห้า สอง หก หก ค่ะ
เอ่อเพิ่มไลน์หรือยังคะ
อีกเบอร์นะคะ เบอร์ที่สามนะคะ เบอร์ที่สามนะคะ ศูนย์ หก สาม สองสี่สอง
อ๋อถ้าโทร
ห้าหกสี่สี่ค่ะ
คือหนูจะอธิบายนะคะถ้าสมมติว่าโทรอ่ะเอ่อลูกค้าจะไม่สามารถโทรใช่ไหม
ตอนนี้เราก็จะพักเบรกก่อนที่รอเจลอาบน้ำค่ะน้องฝ้ายบอกนะคะ
แต่ว่า ทักไลน์
นี่นะคะ
เรียน
แม่จะบอกเรื่องมาแล้วนะจ๊ะ
ทีนี้
เดี๋ยวจัดส่งนะคะพรุ่งนี้
จะ ส่งสลิปมา
ไปรับก่อน
อย่างหนึ่งอันนี้ลูกค้าสะดวกเก็บปลายทางไหม
อ้าวโอ้สติ๊กเกอร์นี่บอก thank you for you สัน
อันพี่เขาถามว่า ถ้าส่ง
อ๋อเก็บเงินปลายทางได้ค่ะ
มันนี่แกรมมาให้น่ะ
ค่ะ
ส่งมินิแกรมเป็นแบบมินิแกรมเหรอ
อะไรนะคะเออไม่มี
เวสเทิร์นยูเนียนก็ได้
Western
ค่ะ
เอา
ช่วงนี้ฟรี
รับไหม
Western Union ดีไหมเพราะว่าที่ที่โรบินสันที่สกลนครมันมีใช่ไหมไอ
ที่สั่งชุดหนึ่งธันวา
Western นะเนาะ
แล้วก็อยู่ไปรษณีย์อยู่เตางอยก็ได้
ได้ใช่ไหม
ชื่อชื่อปะ
ทางไหนที่เรารับได้มันง่ายก็ก็ตอบลูกค้าไป
บุญมา
แต่เจ้าต้องได้เป็นคนรับเอง
ไปเป็นคนรับเองบอก
โอนไหม
ทางแอดมินก็ต้องแอดมินถือบัตรประชาชนเจ้าไป
อืม
อ่ะ
อันโอเคตอบลูกค้าไป
เบอร์เมื่อวานโทรโทรมาเบอร์อ๋ออ่าหนูหนูจด ซี โอ ดี ให้แล้วเรียบร้อยค่ะ
ที่ไปรษณีย์เขารับแบบไหนบ้างอะ Western Union กับ
ค่ะหนูจดปลายทาง
เวสเทิร์นยูเนียนอย่างเดียว
อย่างเดียวใช่ไหมน่าจะอันนั้นดีกว่าเนาะ
ให้ละ
มันนี่แกไม่รับ
อืมมันมันจะยากเพราะ MoneyGram เราเคยคืนเข้าไป <laughs> เอา Western Union นั่นแหละทางนั้นจะดีกว่าทางนั้นที่มันสะดวกกว่าและมันเร็วกว่าลูกค้าเขาจะได้เข้าใจว่ามันไวเราโอเคไวถ้ามันที่ทำไม่เป็นแล้วก็เอาไว้ก่อนเราค่อยๆเรียนรู้ไป
ค่ะเก็บปลายทางได้ค่ะ
พักเบรกคุยกันนะจ๊ะตอนนี้สามสิบสองนาทีผ่านไปฮะป้า
ค่ะ ทำ
แตนพลตบตีลูกบ้างไหมสร้างว่าแท้ลูกไผ่สิว่าตี
อะไร
ใช่ไหมแต่ใครเขาจะตีลูกให้เจ็บให้ปวดแบบนั้นถ้าไม่ผิดเขาต้องตีแบบสั่งสอนตีแบบเตือนตีแล้วก็สอนไม่ใช่ว่าเอาจนโอ้โหสะบักสะบอมนะหรือว่าเจ้าเคยไหมเนี่ยนะคนเราอ่ะเห็นไหม
เครื่องแต่งหน้าหนูวางไว้ไหน
ค่ะ
เขาบอกว่ารักวัวให้ผูกรักลูกให้ตี
ด้านใน
เอาพอเหมาะพอควรนะคะ
ฮะ
อย่างเช่นว่าตีมือแป๊ะแป๊ะเนี่ยถ้าหยิบของโดยที่
เดี๋ยวให้ย่าชี้หาให้
ถ้าหยิบ ถ้าหยิบของโดยที่ไม่ได้บอกเราแล้วก็
หนึ่งแปดสองหกได้ค่ะ
มือข้างไหนหยิบนะมือข้างไหนหยิบ
หาหาเครื่องแต่งหน้าให้น้องชาย
บอกว่ามือข้างนี้หยิบ
ผักเธอ
แปะไปเลยนะคะให้รู้เลย
น้องเจลมาแล้ว
เจ้าปะไว้สิเลย
ว่า ทำไม่ดีทำไม่ถูกนะถ้าใครที่ไม่ตีลูกเลยเนี่ย
พี่ไม่เห็น พี่ไม่เห็น
ไม่รู้เหมือนกันนะเพราะการสอนลูกแต่ละคนไม่เหมือนกัน
น้องเชอเอาไว้ไหนเดี๋ยวพี่ไปหาให้เดี๋ยวพี่ไปหาดู
นะคะ การสอนลูกแต่ละคนไม่เหมือนกัน
จำได้หรือเปล่า
น่าเป็นที่เราเครื่องแต่งหน้า
เห็นอยู่บอเครื่องแต่งหน้า
เห็นกระเป๋าแม่ด้วย
ใช่ค่ะ มันเป็นเป็นคำโบราณโบราณที่มาตั้งแต่แรกมันใช้ได้ยิ่งยิ่งสมัยนี้ทุกวันนี้นะคะ
สวย
มันละเป็นกระเป๋าสีชมพูนะ
เด็กๆวัยรุ่นเนี่ยติดเพื่อนติดอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องระวัง
เคยแต่งงานนะ อะไรเป็นกระเป๋าสีชมพู
เดี๋ยวให้ย่าชีไปหา
แต่ลูกป้าจะไม่ค่อยไปไหนอะอยู่แต่บ้าน
ค่ะค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวหาเบอร์ให้
เดี๋ยวย่าหาให้
สั่งสี่วันแล้วค่ะ รอรอแสดงว่ารอเจลอาบน้ำด้วยใช่ไหมที่สั่งมาแล้วยังไม่ได้ใช่ไหมคะ
หรือไม่ก็ใครที่รอเสื้อก็ยัง
ไม่งั้นก็รอเสื้อ
อืมอ๋อใช่ค่ะเสื้อก็เพิ่งมาวันนี้นะคะ
ไม่ได้
กลุ่มแม่บ้านเขาก็มัดบางทีก็เอ่อคือเขามัดเสื้อนี่คือมัดด้วยมือนะคะมัดด้วยมือบางทีมันก็อาจจะ
ไซส์เอ็กซ์ เดี๋ยวให้หา
เอ่อมีผิดพลาดคือมันมีเปื้อนมีอะไรเพราะว่ามันไม่ได้แบบผ่านโรงงานแล้วต้องมันมาตรฐานแบบเป๊ะๆนะคะชาวบ้านเขาจะมัดด้วยมือนะคะมัดย้อมคามนี่นะคะเอาเสื้อไปมัดเป็นลายเนี่ยนะคะบางทีมันก็อาจจะเปื้อนบ้างผิดพลาดบ้างเงี้ยมันไม่ครบเขาก็จะแก้ให้ใหม่นะคะตรงนั้นมันก็จะคือผ้าจะเสียไปเลยนะถ้ามันผิดนะคะตรงนั้นเนี่ยก็
ต้องเลอะผ้าค่ะสวัสดีค่ะ
ต้องเห็นใจกลุ่มแม่บ้านด้วยนะเพราะว่าเพื่อนก็
ค่ะ
พยายามมัดให้เราไวที่สุดแล้วนะคะก็แบบบ้านๆเราไม่รับหลายเจ้านะคะกลุ่มแม่บ้านก็ไม่มีแค่ไม่กี่กลุ่มนะคะ ก็ให้เขามีรายได้ไปนะคะแต่ว่ามันก็จะมัดยากนิดนึงเนี่ยมือเนี่ยมือเนี่ยเล็บเหมือนจะลอกออกเลยนะเพื่อนเพื่อนที่เป็นมัดมัดคามเนี่ย คือเล็บตรงนี้มันจะเป็นโบโบอ่ะคือเหมือนกับเขาต้อง เรียกว่าอะไรอ่ะ มันมัดน่ะ ต้องจุ่มน้ำคามต้องอะไรต้อง ตามกรรมวิธีของเพื่อนที่เราไปดูมานั่นแหละค่ะ ก็รอนิดนึงเสื้อก็เป็นขั้นเป็นตอนไปนะคะ
จ้า ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ซิ่งซิ่งซิ่งซาว ซิ่งซาวป้าก็รอคำตอบจากซิ่งซาวอยู่นี่แหละนะ
ได้ค่ะ
ลุงนำ
เอ่อ
ใครรอคำตอบเจ้าอยู่
เล่นไลน์ไหมคะ
เจ้าตอบเจ้าก็ตอบแทนคอยแน่ก็ได้
งั้นแอดไลน์เพิ่มเพื่อนเบอร์นี้มาให้หน่อย
ลุง
ฮะ
ก็ทักมา
โอ้ยน้ำบ่อาบมาหายกนิ้ว
เบอร์ที่เบอร์ที่โทร